พ่อบ้านราชาปีศาจ สี่สี่สอง ฮะ ข้าขอขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ได้ช่วยชีวิตของข้าหลายครั้ง <laughs> เจ้าหนุ่ม ข้านั้นได้ช่วยเจ้าเพียงครั้งเดียวจากฝูงหมาป่าอสูร ข้าจะไปช่วยเจ้าหลายครั้งตอนไหนกันล่ะ ฮะ ท่านผู้อาวุโสอาจยังไม่ทราบ ตั้งแต่ท่านผู้อาวุโสมอบเพลิงหยกให้แก่ข้า ข้าก็ได้เพลิงนี้ช่วยชีวิตมาโดยตลอด มันก็เหมือนกับได้ท่านช่วยชีวิตข้าเช่นกัน ถ้ามีอะไรที่ข้าจะตอบแทนท่าน <laughs> ไม่เป็นไร ข้าก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนจากเจ้าหรอกนะ เอาเป็นว่าข้าขอดูเพลิงหยกนั่นหน่อยได้ไหม อืม อืม เอ๊ะ คนผู้นี้กำลังวางแผนอะไรอยู่สินะ แต่จะขัดขืนไปก็ไม่ได้อะไร ลองตามน้ำไปก่อนแล้วกัน หืม <laughs> แบบนี้สินะ <laughs> เพลิงหยกนั่นได้รับการขัดเกลาจนสมบูรณ์ไปแล้ว เจ้าหนุ่มน้อย เจ้าช่างโชคดีนัก ฮะ ท่านผู้อาวุโส ท่านหมายถึงอะไรหรือ ตอนนี้ข้าจะบอกตรงๆแล้วกัน ปกติเพลิงหยกนี้มันจะเชื่อมโยงกับจิตของข้าได้ตลอด อืม การที่ข้ามอบเพลิงหยกนั้นให้กับเจ้าก็เหมือนข้าได้ควบคุมสอดส่องเจ้าไปในตัว หึ ควบคุมสอดส่องข้าหรือ เจ้าหนุ่ม เจ้าไม่ต้องระแวงไปหรอก ถ้าข้าคิดจะทำอะไรกับเจ้าจริงๆ ข้าทำไปนานแล้ว ที่ข้าต้องคอยจับตาดูเจ้า เพราะข้าเกรงว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าจะได้ส่งความช่วยเหลือไปหาเจ้าได้ ข้ามีเจตนาดี อย่าได้สงสัยข้าไปเลย หืม คนผู้นี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน อย่างน้อยระดับของเขาก็เทียบได้กับเมธีเลยด้วยซ้ำ เอ่อ ข้าก็คิดไว้อยู่แล้วว่าการที่เพลิงหยกจะขาดการเชื่อมต่อกับข้าไป มันจะมีเพียงสองกรณีเท่านั้น คือหนึ่ง การที่เจ้าถูกเพลิงหยกนั่นกลืนกินจนละลายสิ้นไปจนสลายหายไป อีกอย่างคือเจ้าเป็นผู้กลืนกินและชิงมันไปเป็นของตนเอง ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นไปได้ยากมาก แต่พอมาได้เห็นเจ้าแบบนี้มันชัดเจนเลยว่าเจ้าน่าจะขัดเกลามันได้จริงๆ เจ้าหนู เจ้าไม่รู้หรอกว่าการที่เจ้าได้รับเพลิงหยกนั่นมันได้มายากมากแค่ไหน ตอบมาเจ้าเป็นศิษย์ของใครหืม ต้องคิดให้ดีก่อนจะพูดอะไรเพื่อดูว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไร ในเมื่อเขารู้ถึงขั้นเรื่องกุมารโลหิตและบรรพบุรุษมารโลหิตแน่ ผู้อาวุโสเป็นความจริงที่ข้านั้นมาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ และอาจารย์ข้าก็คือ ทายาทสายตรงของ บรรพบุรุษมารโลหิต เฮ้อ บรรพบุรุษมารโลหิต เป็นเพียงแค่เมธี แม้เขาจะเป็นผู้สร้างกุมารโลหิตขึ้นมาได้ แต่สำหรับวรยุทธ์อื่นๆ เขาก็ไม่ได้รับบรรจุหรือบรรลุอะไรเลย เก้าปีที่แล้วข้าได้เฝ้ามองเจ้าในการสร้างกุมารโลหิตแล้วบอกได้เลยว่า ความชำนาญของเจ้านั้นเหนือกว่าพวกบรรพบุรุษมารโลหิตซะอีก บอกข้ามาเถอะ ในบรรดาสิบจักรพรรดิโบราณ เจ้าเป็นศิษย์ของใคร หืม ความคิดความอ่านของคนผู้นี้ไม่ธรรมดาเลยเพียงแค่มองข้าเมื่อเก้าปีก่อนถึงขั้นรู้จักกับสิบจักรพรรดิโบราณอีกด้วย เขาอยู่ท่ามกลางเหล่าอสูรและเป็นเจ้านายของพวกมันด้วย ไม่แน่ว่า เขาจะเป็น เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนุ่มข้าผู้นี้มีชีวิตอยู่มาหลายช่วงชีวิตของคน แม้ว่าเจ้าจะไม่อยากพูดแต่ข้าก็พอจะคาดเดาได้ วรยุทธ์การเล่นแร่แปรธาตุต่างๆของเจ้านั้นยอดเยี่ยมมากอีกทั้งยังสามารถ กลั่นกุมารโลหิตที่บริสุทธิ์ได้ขนาดนั้น และสิบจักรพรรดิโบราณที่มีอำนาจเหนือฟ้าดิน และชอบสะสมคัมภีร์วรยุทธ์มารต่างๆในโลกนี้มีเพียงจักรพรรดิโบราณ จิวโยจิวโยโว ฮึ ผู้อาวุโส ข้าขอนับถือท่าน ท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนัก ข้านั้นเป็นเพียงผู้สืบทอดมรดกของจักรพรรดิมาจิวโยจริงๆ แต่น่าเสียดายที่ข้าเองก็ไม่เคยพบกับเขา <laughs> การจะได้พบกับเขานั้นเป็นเรื่องยากมาก ถ้าเจ้าได้พบกับจิวโย่ตัวจริงแล้วก็เจ้าจะกลายเป็นจิวโย่เองไปแล้ว ในตอนนั้นมีจักรพรรดิสิบคนแต่ละคนก็มีวรยุทธ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตน เทียบกับเนตรมิติเทวะของจักรพรรดิ ดินนภาหรือจักรพรรดินภาแล้วมีเพียงจิวโย่ที่ไม่ได้ขัดเกลาวรยุทธ์ของตนให้เด่นชัดกว่าจักรพรรดิองค์อื่นและถูกจักรพรรดิอื่นๆกล่าวว่าเขาเป็นจักรพรรดิปลอม ขออภัยด้วยครับจุดนี้อ่านผิดนะครับเป็นจักรพรรดินภานะครับไม่ใช่จักรพรรดิดิน อย่างไรก็ตามจิวโย่นั้นก็แข็งแกร่งมากจริงๆ แข็งแกร่งมากจริงๆ เขารวบรวมศาสตราลับต่างๆในโลกได้และทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในสามจักรพรรดิโบราณที่แข็งแกร่งที่สุด ต่อมาเขาก็ได้รวบรวมศาสตราและวรยุทธ์ต่างๆของเขามาไว้ในคัมภีร์ชื่อว่าคัมภีร์มารนพเก้า และสิ่งนั้นก็กลายเป็นสมบัติที่ทุกคนต่างแข่งแย่งยิงแย่งชิงกัน ฮะ แต่ที่ข้าคาดไม่ถึงเลยคือเขานั้นเชี่ยวชาญวรยุทธ์การสร้างกุมารโลหิตของบรรพบุรุษบรรพบุรุษโลหิตด้วย หาได้ยากจริงๆ เจ้าดุม ถ้าเจ้าได้รับสมบัติชิ้นนั้นมาก็เท่ากับว่าเจ้ามีศาสตร์ลับของโลกมาไว้ในมือ เจ้าสามารถครอบครองทุกนิกายบนแผ่นดินนี้ได้แล้ว สิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างมาก เป็นทางให้เจ้าได้รู้แจ้งถึงวิถีทางต่างๆ ต้องบอกว่ามันเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเจ้า เฮ้ยเพียงข้าพูดไม่กี่คำเขาก็รู้ทันทีว่าข้าคือผู้ถือคัมภีร์มารนพเก้า ที่ข้าตายเพราะถูกปล้นคัมภีร์นั้นที่แดนศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้อาวุโส จากสิ่งที่ท่านกล่าวดูเหมือนว่าท่านจะคุ้นเคยกับสิบจักรพรรดิโบราณยิ่งนัก ข้าสงสัยว่าท่านคือ เจ้าไปยังหุบเขาอัศนีโหมกระหน่ำมาแล้วใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง หึ ใช่แล้วข้าเคยไปที่นั่น ข้าคิดว่าการที่ท่านมอบเพลิงหยกให้แก่ข้าก็เพื่อต้องการให้ข้าใช้มันผ่านอัศนีสีม่วงในหุบเขานั่น ข้าไม่รู้ว่าท่านต้องการอะไรจะเป็นเนตรอัศนีม่วงหรือเนตรมิติเทวะ หืม <laughs> เจ้าหนุ่ม เจ้านี่เอาเรื่องเลยดิวะ <laughs> ตราบใดที่ข้าหรือเจ้าที่เจ้าชำนาญการใช้เนตรนั้น ความช่วยเหลือจากข้าก็ไม่จำเป็นแล้ว <laughs> อะไรกัน ถ้าคนผู้นี้ต้องการเนตรของจักรพรรดินภาจริง เขาก็น่าจะสบตาและเห็นเนตรของข้าแล้ว เจ้าหนุ่ม เจ้าอยากรู้ใช่ไหมว่าข้าผู้นี้คือใครนะฮะ งั้นก็จงมองดูซะ เอ๊ะ ท่านคือหัวหน้าของห้าอสูรศักดิ์สิทธิ์โบราณ เอ๊ะ ขุนเพลิงชิงเทียน จบแล้วนะครับสำหรับตอน สี่ สี่ สอง อาจผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ